โรคลมแดด ฮีทสโตรก อันตรายในหน้าร้อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ช่องปากซอยสายหนึ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โรคลมแดด ฮีทสโตรก อันตรายในหน้าร้อน โรคฮิตที่เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนคงจะหนีไม่พ้นโรคลมแดด ซึ่งเป็นภาวะที่เกิดจากการที่อุณหภูมิในร่างกายสูงมากเกินไป จนส่งผลต่อการทำงานของระบบประสาท โดยโรคลมแดดมีโอกาสเกิดขึ้นกับทุกคน หก กลุ่มเสี่ยงควรระวัง หนึ่ง เด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี สอง ผู้สูงอายุ สาม หญิงตั้งครรภ์ สี่ ผู้ป่วยหรือผู้ที่มีโรคประจำตัว ห้า ผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน หก ผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น ติดสุรา ออกกำลังกายกลางแจ้ง โรคลมแดด อาการที่ควรระวัง หนึ่ง มีเหงื่อออกมากผิดปกติ หรือเหงื่อไม่ออกเลย สอง ตัวร้อนขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้มีความร้อนในร่างกายสูงถึง สี่สิบ องศา สาม หายใจถี่ ชีพจรเต้นแรง สี่ ปวดศีรษะ หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ความดันโลหิตต่ำ ห้า อ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน ไม่มีเหงื่อออก รู้สึกกระหายน้ำมาก หก มีอาการชักเกร็ง โรคลมแดด การปฐมพยาบาลเบื้องต้น หนึ่ง รีบนำเข้าที่ร่ม อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง นอนราบ ยกเท้าทั้งสองข้างสูงขึ้น สาม ถอดเสื้อผ้าให้เหลือน้อยชิ้น คลายชุดชั้นในออกให้หลวม สี่ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น เช็ดจากปลายแขนเข้าไป ย้อนแนวรูขุมขน ใช้น้ำแข็งประคบตามซอกคอ หน้าผาก รักแร้ ขาหนีบ ร่วมกับใช้พัดลมเป่า ห้า หากไม่หมดสติให้ดื่มน้ำเปล่ามากๆ หก นำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด วิธีการป้องกันโรคลมแดด หนึ่ง หากต้องทำงานหรือออกกำลังกายในอุณหภูมิสูง ควรสวมเสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ดี สอง ดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ สาม มีการหยุดพักจากกิจกรรมเป็นระยะและไม่ฝืนทำกิจกรรมต่อ หากรู้สึกว่าเกิดความผิดปกติของร่างกาย ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ